นิทานเรื่อง ดาวลูกไก่ ณ ชายป่าแห่งหนึ่ง มีตากับยายอาศัยอยู่ในกระท่อมหลังเล็กๆ โดยทั้งคู่เป็นชาวสวนที่มีฐานะยากจน อาศัยการปลูกผักผลไม้ และเลี้ยงไก่ยังชีพไปวันๆ ทุกเช้า ตากับยายจะนำข้าวเปลือกมาโปรยให้แม่ไก่จิกกินอยู่เสมอ กุ๊กกุ๊กกุ๊ก มากินเร็วลูกเอ๋ยจะได้โตเร็วๆ ตาพูดพร้อมโปรยข้าวเปลือกลงบนพื้น อยู่มาวันหนึ่ง ยายได้ยินเสียงแปลกๆดังออกมาจากเล้าไก่ จึงชวนตาไปดู เพราะกลัวว่าจะเกิดอันตรายกับแม่ไก่ ตาจ๋า ฉันได้ยินเสียงแปลกๆดังออกมาจากเล้าไก่หลังบ้าน ตาไปดูกับฉันหน่อยสิ ยายชักชวนตาให้เดินไปดูด้วยกันด้วยความกังวลใจ จริงหรือยาย ไปๆเรารีบไปดูกันเถอะ ตากล่าวพร้อมเดินนำหน้า เมื่อตากับยายไปถึงเล้าไก่ ก็ต้องประหลาดใจ เพราะเสียงที่ยายได้ยินนั้น เป็นเสียงของลูกเจี๊ยบตัวจิ๋วเจ็ดตัว ที่เพิ่งฟักออกมาจากไข่ หลังจากนั้น ตากับยายก็ดูแลครอบครัวของแม่ไก่เป็นอย่างดี ลูกเจี๊ยบทั้งเจ็ดตัว ติดแม่ไก่มาก เดินตามต้อยๆไปทุกที่ ลูกๆของแม่ จงจำไว้เสมอนะ ว่าตากับยายเป็นผู้มีพระคุณต่อเรา ดังนั้นเราต้องรู้จักตอบแทนบุญคุณของพวกเขานะลูก แม่ไก่สอนลูกเจี๊ยบทั้งเจ็ดตัว หลายวันต่อมา ระหว่างที่ตากำลังเดินกลับมาจากสวน ก็ได้พบพระธุดงค์รูปหนึ่ง นั่งสมาธิอยู่ ตารีบเดินเข้าไปกราบท่านในทันที เมื่อกลับมาถึงบ้าน ตาจึงเล่าเรื่องที่ได้พบกับพระธุดงค์ให้ยายฟัง ยายจ๋า เมื่อกี้ตอนกำลังเดินกลับบ้าน ตาเจอกับพระธุดงค์รูปหนึ่ง จึงเดินเข้าไปกราบท่าน ตาเล่าให้ยายฟังด้วยความดีใจ จริงหรือตา จะว่าไปแล้ว เราก็ไม่ได้ทำบุญกันมานานแล้วนะ ฉันอยากทำบุญกับท่านจังเลย ยายกล่าวตัดพ้อ งั้นพรุ่งนี้เช้าเราทำอาหารไปถวายท่านกันดีไหมยาย ตาชักชวนยาย ก็ดีเหมือนกันนะ แต่เราไม่มีของดีๆไปถวายท่านเลย และตอนนี้ผักของเราก็ยังไม่โตด้วย เราจะทำอะไรไปถวายท่านดีล่ะตา ยายกล่าวอย่างหมดหวัง ในขณะเดียวกัน สายตาของตาก็เหลือบไปเห็นแม่ไก่ที่กำลังจิกกินอาหารอยู่ไม่ไกล จึงเกิดความคิดบางอย่างขึ้นมา ตาว่าเราอาจจะต้องนำแม่ไก่มาทำอาหารถวายพระดีไหมยาย ตาถามยาย ฉันเห็นด้วยกับตานะ งั้นพรุ่งนี้เช้า ฉันจะรีบตื่นมาทำอาหารไปถวายพระเอง ยายกล่าว แม่ไก่ได้ยินเรื่องราวทั้งหมด ที่ตากับยายคุยกันตั้งแต่ต้นจนจบ ก็รู้ชะตากรรมของตัวเองทันที ว่าพรุ่งนี้เช้าตนจะต้องจากลูกๆไปอย่างไม่มีวันกลับ แต่ด้วยความที่ตากับยายเป็นผู้มีพระคุณกับตนและลูกๆ แม่ไก่จึงคิดจะตอบแทนบุญคุณของท่านทั้งสอง ด้วยชีวิตของตนเอง จากนั้นแม่ไก่ก็เรียกลูกเจี๊ยบทั้งเจ็ดตัวมา เพื่อสั่งเสียเป็นครั้งสุดท้าย ถ้าแม่ไม่อยู่แล้ว พวกเจ้าต้องเป็นเด็กดี และรักกันนะลูก แม่ไก่สั่งเสียทั้งน้ำตา เช้าวันต่อมา ตาอุ้มแม่ไก่ออกมาจากเล้า โดยมีลูกเจี๊ยบทั้งเจ็ดตัว เดินตามมาเป็นขบวน ทันใดนั้นเอง ตาก็โยนแม่ไก่เข้าไปในกองไฟ ลูกเจี๊ยบทั้งหมดตกใจ ต่างพากันร้องไห้ และไม่นานทั้งหมดก็กระโดดเข้าไปในกองไฟ เพื่อตายตามแม่ไก่ไป ด้วยความกตัญญูในครั้งนี้ จึงทำให้ลูกไก่ทั้งเจ็ดตัว กลายเป็นดวงดาวเจ็ดดวง ที่ส่องแสงระยิบระยับในยามค่ำคืน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความรักที่ยิ่งใหญ่ ระหว่างแม่และลูก เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า แม่ไก่มีความกตัญญู จึงรู้จักตอบแทนบุญคุณต่อผู้มีพระคุณ เช่นเดียวกับลูกเจี๊ยบที่มีความรัก และกตัญญูต่อแม่ไก่ เหมือนดังสุภาษิตที่ว่า ความกตัญญูกตเวที เป็นเครื่องหมายของคนดี หากใครที่มีบุญคุณกับเรา หรือเมื่อใดที่เราได้รับการช่วยเหลือจากใคร เช่น พ่อ แม่ ครูอาจารย์ ผู้ใหญ่ หากมีโอกาส ควรทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ทดแทนบ้าง ตามสมควรแก่ความสามารถและโอกาสที่เรามี หากใครชอบคลิปนี้ก็กดถูกใจ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้มิ้มและช่อง mamemi ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ